ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของสหชะนับได้ว่านะครับอิทธิพลของดวงดาวพุธของคุณนั้นถือว่าอยู่ในจุดของการที่เรียกว่าชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์การก้าวหน้าเป็นอย่างดีจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีและก็จะมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตในลักษณะที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพุธณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นอุดมเกณฑ์เกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ก็ถือว่าชีวิตของคุณจะได้รับความราบรื่นจะได้รับความสำเร็จและก็จะได้รับการเกื้อกูลเกิดขึ้นส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของชีวิตของชาวราศีกันย์นั้นจะมีความคืบหน้าและก็มีความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งนะครับดาวพุธของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มกราคมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีจะทำการยกออกมาจากเรือนมาสีพิจิกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูพุธณตำแหน่งเรือนธนูตรงนี้เขาเรียกว่าพุธที่ติดตำแหน่งเป็นปลักมีความไม่มั่นคงอยู่มีความไม่แน่นอนอยู่หรือพุธตำแหน่งที่เรียกว่าอ่อนแอ มันก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์เองครับอาจจะเจอจุดของการไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้บ้างชีวิตก่อนหน้านี้ที่มีแรงไฟแรงกายเป็นอย่างเต็มที่อยู่ๆมันก็จะรู้สึกท้อแท้ถดถอยเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันสภาวะจิตใจก็อาจจะรู้สึกว่าน้อยๆเหนื่อยๆรู้สึกว่าจะมีเรื่องราวของขวากหนามแล้วก็การต่อสู้เข้ามาบ้างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพุธณจุดตรงนี้ยังติดตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าอุดมเกณฑ์มันก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ให้คุณแก่ชะตาอยู่เกิดขึ้นนั่นเองทำให้ในเรื่องราวของคำว่าปละก็ดีขึ้นละครับช่วยเหลือคำว่าปละหรือจุดที่เรียกว่าเสียให้ก่อเกิดในลักษณะที่เรียกว่าแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้อยู่ ฉะนั้นปัญหาเกิดขึ้นได้ก็จริงมีความท้อถอยมีความรู้สึกว่าชีวิตเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้ก็จริงแต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะเกิดในเรื่องราวของการแก้ปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้อยู่ดีหรือถ้าเกิดคุณท้อถอยเกิดขึ้นอยู่ๆเดี๋ยวคุณก็มีไฟเกิดขึ้นได้อยู่ดีนั่นเอง ฉะนั้นครับก็ถือว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณในตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ถึงแม้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของดาวพุธที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากวันที่ เก้า มกราคมก็จริงแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ถึงแม้ความหมายเขายังว่าเป็นปลาแต่ก็เป็นปลาที่ติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเองก็ยังให้คุณแก่ชะตาทำให้ชีวิตของชาวราศีกันย์ยังมีความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณก็คือดาวพุธซึ่งถือว่าดาวประจำตัวด้านดาวพุธก็จะเป็นดาวประจำตัวของตนุรักของคุณเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเหมือนที่ทายทักกันไปแหละครับในเรื่องราวเกี่ยวกับดาวประจำตัวของคุณดีฉะนั้นเรื่องงานของคุณก็ต้องดีตาม ฉะนั้นการที่เรียกว่าดาวการงานของคุณก่อนหน้านี้นะครับได้ไปอยู่ในเรือนพิจิกเรียกได้ว่าการงานกัมมะอยู่ในเรือนสหชะเท่ากับว่าธุรกิจธุรกรรมของคุณเกี่ยวกับการดำเนินนะครับกิจการของคุณนั้นถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวจะมีลูกค้าเยอะแยะมากมายพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะ support คุณอย่างเต็มที่เพราะเหมือนที่บอกไปแหละครับดาวพุธณจุดนี้อยู่ในเรือนของตำแหน่งที่เป็นพิจิกพิจิกก็คือสหชะสหชะคือกลุ่มคนฉะนั้นการที่ดาวการงานกัมมะอยู่ในกลุ่มคนผู้คนพร้อมสนับสนุนการงานของคุณ และก็นอกจากนั้นดาวพุธติดอุดมเกณฑ์ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างการันตีด้านความสำเร็จก็จะเกิดเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นทุกคนพร้อม support พร้อมสนับสนุนคุณเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากวันที่เก้าพุธก็ย้ายเข้าไปเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูเป็นตำแหน่งเป็นปลา งานก็จะมีจุดของความไม่มั่นคงก่อนหน้านี้ออเดอร์เยอะออเดอร์มากก็จะถูกลดทอนลงมาแต่ก็ยังดีนะครับก็เหมือนที่บอกไปว่าพุธเองก็ยังติดตำแหน่งที่ดีอย่างอุดมเกณฑ์อยู่ฉะนั้นการที่เรียกว่าเป็นปลามันมีจริงครับปลาก็คืออาจจะมีจุดของการสะดุดจุดของการติดขัดเรื่องราวของธุรกิจที่อาจจะเบาบางลงไปหรือไม่ได้คึกคักเหมือนช่วงตั้งแต่ในวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าก็จริงแต่มันก็ยังเป็นจุดของการที่แก้ปัญหาได้แล้วก็ขับเคลื่อนได้อยู่นั่นเอง จึงส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการงานของคุณอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับหลังจากวันที่เก้าแต่มันก็ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาใหญ่เพราะสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกท้อหรือรู้สึกว่าแย่ๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนั่นเองแค่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่างานไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ในช่วงของวันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกันย์ก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของสหชะหรือเรียกว่าโคจรไปอยู่ในเรือนพิจิกตรงนี้นับได้ว่าดาวศุกร์ของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นปลักทำให้การเงินของคุณมีจุดของการที่ไม่มั่นคงอยู่มีความไม่แน่นอนมีความไม่ชัดเจนหรือเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวการเงินของคุณอาจจะมีสภาวะตึงเครียดหน่อยหรือไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเงินที่คุณคาดหวัง ฉะนั้นในเรื่องการเงินอาจจะมีจุดของการเสียเสียอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าจุดตำแหน่งของดวงดาวอยู่ในจุดที่อ่อนแอนั่นเองถึงแม้จะเป็นภพที่ไม่ได้เสียก็จริงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีนักแต่ข้อดีก็มีนะครับเพราะอย่างน้อยๆอิทธิพลของดาวศุกร์ของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนพิจิกซึ่งพิจิกคือราศีธาตุน้ำดาวศุกร์คือดาวธาตุน้ำอยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำก็ยังเป็นลักษณะของการเกลี้ยกล่อมกันได้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเอาตัวรอดไปได้นั่นเองยังสามารถเนียนๆยังสามารถถูๆไถๆจนผ่านไปได้นั่นเอง และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น การที่เรียกว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนพิจิก ดาวศุกร์นะครับยังอยู่ในเรือนของอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นเรือนคู่มิตรกับดาวศุกร์อีกด้วย เพราะฉะนั้นการเงินถือว่าถึงแม้จะมีจุดเสียคำว่าปละแต่มันก็ยังมีคู่มิตรที่พร้อม support พร้อมเกื้อกูล และก็ยังอยู่ในเรือนธาตุน้ำที่ยังพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็เอาตัวรอดไปอย่างเนียนๆได้อยู่ ทำให้การเงินของคุณเจอจุดสะดุด เจอจุดติดขัด เจอจุดความไม่มั่นคง เจอจุดความไม่แน่นอน แต่มันก็ผ่านไปได้นั่นเอง ซึ่งหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีดาวศุกร์ของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินนะครับ จะโคจรยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูเกิดขึ้น ฉะนั้นการที่ดาวศุกร์นะครับยกเข้าไปสู่ในเรือนธนูแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้นเป็นปลามันก็จะทำให้คุณแข็งแรงขึ้น เพราะศุกร์ณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นมหาจักรเลยทีเดียว มหาจักรคือความสำเร็จ มหาจักรคือเงินก้อนเยอะเงินก้อนใหญ่ แล้วก็เงินก้อนโตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโต ก็จะสามารถคาดหวังได้ จากเหตุการณ์หลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคม ก็คือต้องรอให้ดาวศุกร์ย้ายก่อนนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัว การเงินของคุณก็จะมีเกณฑ์การที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาได้นั่นเอง แต่ทุกสิ่งของคำว่ามหาจักรก็จะไม่ประทานมาแบบง่ายๆนะครับ ทุกสิ่งกว่าจะได้มาต้องเพียรพยายามก่อน ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องขวนขวายนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีลักษณะของการที่จะต้องติดติดขัดขัดได้กับเขาอยู่ หรือต้องแก้ปัญหาก่อน ต้องขวนขวายก่อน ต้องพยายามก่อน แล้วจึงจะประสบความสำเร็จกับเขาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเงินของคุณนะครับก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้น มีเกณฑ์การที่คาดหวังกับเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโตเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน จนสามารถทำให้คุณลงหลักปักฐาน สร้างสรรค์ความมั่นคงก่อตัวขึ้นมากับเขาได้ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ด้านการเงินของคุณก็จะอยู่ในจุดที่ดีเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีกันย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวพฤหัสบดี อิทธิพลดาวความรักของคุณนั้นนะครับ โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะ แต่ก็ยังดีครับ อยู่ในเรือนที่เสียอย่างมรณะก็จริง แต่เขาก็ยังติดตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ ก็ถือว่ายังถูๆไถๆกับการที่ยังเอาตัวรอดได้อยู่เกี่ยวกับความรักนั่นเอง ถึงแม้ความรักจะดูจืดจาง ถึงแม้ความรักจะไม่ค่อยได้ดังใจ หรือความรักจะทำให้คุณต้องคิดเยอะ คิดมาก ไม่มีความสุขเกิดขึ้นก็จริง เพราะมีความเป็นมรณะ และแถมอิทธิพลอย่างราหูก็ยังมาเพ่งเล็งกับชาวราศีกันย์อยู่ ก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำเข้าไปใหญ่ ว่าชาวราศีกันย์จะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของการที่ไม่สุข ไม่สมหวังเกี่ยวกับในเรื่องของรักสักเท่าไหร่นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงครับกับความรักที่มันยังดูอึมครึมอยู่ ดูมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นได้อยู่ จากพลังงานของพระราหูที่เข้ามานะครับเล็งกันกับชาวราศีกันย์นั่นเอง ยิ่งจังหวะที่พระเกตเองก็ยังอยู่ในมรณะแถมยังอยู่เคียงข้างกับดาวพฤหัสแบบนี้พระเกตเป็นดาวเสี้ยมอยู่แล้วครับเสี้ยมให้คุณรู้สึกถึงการที่เรียกว่าน้อยๆทุกๆเครียดๆได้ง่ายฉะนั้นช่วงเวลาในเดือนนี้คุณอาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวกับรักสักหน่อยทำให้ความรักของคุณอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดเกิดขึ้นหรือคิดเยอะคิดมากคิดไปเองเกี่ยวกับรักกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนหน่อยนะครับความรักอาจจะยังเป็นอุปสรรคและก็ปัญหาหน่อยเกี่ยวกับชาวราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียว ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ก็เหมือนที่บอกไปแหละครับรักไม่ดีสักขนาดนี้ฉะนั้นคนโสดก็อย่าเพิ่งรีบอย่าพึ่งนะครับในการที่จะตัดสินใจคบหาใครต้องวิเคราะห์นานๆหน่อยเพราะคุณอาจจะเจอกับคนที่ไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้นั่นเองฉะนั้นก็ต้องดูดูกันไปแบบยาวๆหน่อยนะครับว่าจะคบหาคนนี้ได้จริงหรือเปล่า เพราะมันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าราหูยังอยู่ในเรือนคู่ทำให้คุณเองก็จะมืดบอดเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการตัดสินใจที่หนกลจักเป็นดอกบัวหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดเกิดขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีกันย์นั้นถือว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีจุดของการที่ต้องต่อสู้หน่อยฝ่าฟันนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกครับเพราะสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนชีวิตมีความสำเร็จได้อยู่มีความก้าวหน้าได้อยู่การงานมีการพัฒนาขึ้นและก็เติบโตขึ้นได้การเงินอาจจะมีจุดติดขัดในช่วงของ หนึ่งถึงยี่สิบ แต่พอหลังจาก ยี่สิบ นะครับก็ดีขึ้นความรักนะครับก็อย่าไปโฟกัสกับมันเยอะเพราะถือว่าความรักยังอยู่ในจุดที่เรียกว่ามันยังมีจุดปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักไม่มองความรักเป็นเรื่องใหญ่คุณก็จะไม่เกิดความทุกข์เกิดขึ้นนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็ง กุม หรือโยก หรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ